ถ้าพูดถึงหนังของเฉินหลงเนี่ยเพื่อนๆนึกถึงหนังเรื่องอะไรกันบ้างครับแล้วทำไมหนังของเฉินหลงเนี่ยต้องมีคำว่าฟัดด้วยวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับและนี่คือสาระสนุกของวัยรุ่นยุค เก้าสิบ กับเพลินดีมีตำนานและผมตัวยุ่งนะครับเพื่อนๆครับถ้าพูดถึงหนังแอ็คชั่นสุดมันสนุกปนฮาเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอยู่มากมายหลายเรื่องเลยนะครับแต่ถ้าผมพูดถึงหนังของเฉินหลงเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะต้องนึกถึงหนังชุดในตำนานอย่างวิ่งสู้ฟัดอย่างแน่นอนใช่ไหมครับวิ่งสู้ฟัดเนี่ยก็เป็นหนังแนวแอ็คชั่นคอมเมดี้ที่มีนักแสดงอย่างเฉินหลงเป็นตัวเอกซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นที่จดจำและมีผู้ติดตามรอชมอยู่เสมอนั่นก็คือการที่เฉินหลงเนี่ยเขาเล่นโดยไม่ใช้สตันท์แมนเล่นจริงเจ็บจริงไม่ติงนังแล้ววันนี้เพลินดีมีตำนานเนี่ยเลยจะขอพาทุกท่านย้อนกลับไปทำความรู้จักกับภาพยนตร์ชุดซีรีส์วิ่งสู้ฟัดในตำนานกันสักหน่อยนะครับว่าภาคแรกเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วมีทั้งหมดกี่ภาคถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันครับและก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูลศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดมีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนการันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการมาพร้อมกับบริการสินเชื่อออกรถเริ่มต้นที่ศูนย์บาทซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีอย่าลืมนะครับซื้อรถมือสองทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ ก่อนจะไปฟังกันต่อกด Subscribe หรือยังฮะใครยังไม่ได้กดกดเลยนะจิ้มเลยกดกระดิ่งด้วยภาพยนตร์วิ่งสู้ฟัดหรือ Police Story Film Series ออกฉายครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า โดยมีเฉินหลงเป็นทั้งผู้กำกับและนักแสดงแหละครับ โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นการเล่าถึงจูโถพ่อค้ายาเสพติดที่ตำรวจฮ่องกงต้องการตัวมากที่สุด โดยทางตำรวจเนี่ยก็ได้สืบทราบว่าจะมีการส่งมอบเฮโรอีนขึ้น ก็เลยวางแผนจับตัวจูโถกับพรรคพวกแหละครับ แต่แผนเนี่ยดันพลาดซะก่อน ทางตำรวจเนี่ยก็เลยเบนเข็มมุ่งหน้าไปหาซารีนาที่รับบทโดยหลินชิงเสียซึ่งเป็นเลขาของจูโถแทนเพื่อจับเธอเนี่ยมาเป็นพยานในการขึ้นศาลแหละครับและภารกิจนี้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของจ่าเควินที่รับบทโดยเฉินหลงที่ต้องตามสืบและพยายามนำตัวซารีนามาขึ้นศาลเอาผิดกับจูโถให้ได้ล่ะครับโดยหลังจากวิ่งสู้ฟัดภาคแรกได้ออกฉายไปมันก็ทำให้เฉินหลงเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นจากการที่เขาเนี่ยเล่นเองโดยไม่ใช้สตันท์แมนเลยล่ะครับก็เลยทำให้ผู้ชมเนี่ยต่างชื่นชอบแล้วก็สนุกไปกับลีลาการต่อสู้ของเขาซึ่งฉากที่ทุกคนยังพอจำกันได้ก็คือการไล่ล่าในตำนานกับการต่อสู้ในห้างสรรพสินค้าที่จัดเต็มทั้ง prop คิวบู๊ความยาวกว่า เจ็ด นาทีแบบ non-stop กันเลยทีเดียวคือถ่ายกันแบบ one take รวดเดียวตั้งแต่ต้นจนจบและปิดท้ายด้วยซีนกระโดดลูดเสาลงมาจากชั้น ห้า ของห้างสรรพสินค้าเพื่อลงมาจับจูโถตัวร้ายของเรื่องแหละครับซึ่งจากฉากนี้เองที่ทำให้เฉินหลงเนี่ยมีอาการกระดูกสันหลังเคลื่อนและกรามหลุดจากแรงกระแทกซึ่งเขาเนี่ยต้องพักรักษาตัวอยู่นานพอสมควรเลยแหละครับแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จและได้ออกฉายไปทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยของเราเองเนี่ยที่มีนนทนันเอนเตอร์เทนเมนต์เป็นผู้นำเข้ามาฉายนะครับและจากความสำเร็จในภาคแรกก็ทำให้วิ่งสู้ฟัดภาคสองนี้ได้เกิดขึ้นโดยออกฉายในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปีคศ หนึ่งพัน พันเก้าร้อยแปดสิบแปด กำกับภาพยนตร์และแสดงโดยเฉินหลงเช่นเคย โดยเนื้อเรื่องของภาคนี้เนี่ยจะต่อจากภาคก่อนก็คือ หลังจากที่จ่าเควินเนี่ยจับกุมจูโถพ่อค้ายาเสพติดได้แล้วเนี่ยแต่แทนที่เขาจะได้รับความดีความชอบ เขาเนี่ยกลับโดนย้ายไปเป็นตำรวจจราจรแทนซะอย่างนั้นแหละครับ เพราะความบ้าระห่ำของเขาในการจับกุมจูโถ ซึ่งมันก็ทำให้กรมตำรวจเนี่ยต้องจ่ายค่าเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างมหาศาล แต่หลังจากนั้นก็เกิดระเบิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าจ่าเควินเนี่ยก็เลยถูกเรียกตัวกลับมาทำงานสายสืบอีกครั้ง เพราะการระเบิดในครั้งนั้นเนี่ยเป็นฝีมือของคนร้ายที่ไม่ธรรมดา และต้องเป็นจ่าเควินเท่านั้นแหละครับที่จะสามารถจัดการได้นั่นเอง และจากนั้นในอีก สี่ ปีต่อมากับวิ่งสู้ฟัดภาค สาม หรือ Police Story ทรี Super Cop ก็ได้ออกฉายในวันที่ สี่ กรกฎาคม ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แต่ครั้งนี้เนี่ยกำกับภาพยนตร์โดยสแตนลีย์ถง โดยมีสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลเป็นผู้นำเข้ามาฉายในประเทศไทยแหละครับ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ภาพยนตร์ชุดวิ่งสู้ฟัดภาค สี่ หรือ Police Story โฟร์ First Strike ก็ได้ออกฉายในเดือนกุมภาพันธ์ แต่ทว่าในประเทศไทยเนี่ยกลับใช้ชื่อไทยว่าใหญ่ฟัดโลก สอง เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ โดยก่อนอื่นเลยผมต้องขอแยกชื่อหนังทั้งสองเรื่องก่อนนะครับ โดย Rumble in the Bronx หรือชื่อไทยว่าใหญ่ฟัดโลกเนี่ยเป็นหนึ่งในหนังที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก่อนที่วิ่งสู้ฟัดภาค สี่ จะออกมา โดยทีมผู้กำกับและนักแสดงนำเนี่ยก็เป็นทีมเดียวกันกับที่เล่นวิ่งสู้ฟัดซะส่วนใหญ่ ส่วน Police Story หรือวิ่งสู้ฟัดเนี่ยก็แน่นอนแล้วครับว่ามีมาสามภาคก่อนหน้าอย่างที่ได้เล่าไป ซึ่งหนังทั้งสองเรื่องเนี่ยถึงแม้ทีมผู้กำกับและนักแสดงเนี่ยจะเป็นชุดเดียวกัน แต่เนื้อเรื่องเนี่ยมันก็คนละเรื่องแหละครับ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวโยงแต่อย่างใด แล้วทีนี้ทำไม Police Story โฟร์ First Strike เนี่ยกลับมีชื่อไทยว่าใหญ่ฟัดโลก สอง ก่อนที่วิ่งสู้ฟัด สี่ เนี่ยจะเตรียมเข้าฉายในประเทศไทย กระแสหนังเรื่องใหญ่ฟัดโลกเนี่ยมันกำลังดังเป็นพลุแตกนั่นเองแหละครับ ก็เลยทำให้ชื่อไทยของ Police Story โฟร์ First Strike ที่ควรจะเป็นวิ่งสู้ฟัด สี่ เนี่ยมันได้ถูกเปลี่ยนไปตามกระแส ก็เลยกลายเป็นใหญ่ฟัดโลก สอง ซะอย่างนั้นแหละครับ แต่ถ้าเป็นแฟนที่ติดตามมาตลอดเนี่ยก็คงจะเข้าใจนะครับว่าใหญ่ฟัดโลก สอง ก็คือวิ่งสู้ฟัดภาค สี่ นั่นเอง และหลังจากที่ภาค สี่ ออกฉายไปเนี่ยรายได้ที่หวังไว้เนี่ยมันก็กลับน้อยลงละครับ แต่ถึงอย่างนั้นแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาของภาพยนตร์ชุดนี้ เพราะว่าในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี สองพันสี่ วิ่งสู้ฟัดภาค ห้า เหินสู้ฟัด หรือ New Police Story ก็ได้กำเนิดขึ้น โดยภาคนี้เนี่ยได้ผู้กำกับคนใหม่นั่นก็คือเฉินมู่เซิง ซึ่งจากการเปลี่ยนผู้กำกับก็ทำให้วิ่งสู้ฟัดภาค ห้า เนี่ยทำรายได้ในฮ่องกงไปถึง ห้าล้านหกแสนดอลลาร์ฮ่องกงใน สาม วันแรกแหละครับ และจบลงด้วยรายได้สูงถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ฮ่องกง ส่งผลให้กลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้เปิดตัวในประเทศสูงสุดอันดับ สี่ แห่งปี และถือว่าเป็นภาคที่ทำให้กระแสหนังชุดนี้เนี่ยกลับมาถูกพูดถึงอีกครั้งแหละครับ และหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปกว่า สิบ ปี จนหลายๆคนเนี่ยคิดว่าวิ่งสู้ฟัดก็คงจะไม่มีออกมาให้ชมอีกแล้วนะครับ แต่ในที่สุดภาคสุดท้ายของภาพยนตร์ชุดวิ่งสู้ฟัดก็ได้ออกฉายในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันสิบสาม ในชื่อว่าวิ่งสู้ฟัด สองพันสิบสาม หรือฮ่องกง Police Story สอง พันสิบสาม กำกับภาพยนตร์โดยติงเฉิง และมีนักแสดงนำเป็นเฉินหลงเช่นเคย ซึ่งความพิเศษก็คือการแสดงของเฉินหลงที่ณตอนนั้นเนี่ยอายุก็ปาเข้าไป ห้าสิบเก้า ปีแล้วล่ะครับ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือไม่ใช้ตัวแสดงแทนและเล่นเองเกือบทุกซีน ถือว่าเป็นนักแสดงที่แข็งแรงเอามากๆคนหนึ่งเลยล่ะครับ และในภาคส่งท้ายนี้แน่นอนว่าฉากแอคชั่นก็ยังสนุกสุดมันเหมือนเดิม และตั้งแต่ภาคแรกไปจนถึงภาคสุดท้ายเนี่ยภาพยนตร์ชุดวิ่งสู้ฟัดก็สามารถกวาดรายได้ทั่วโลกไปมากถึง สองร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ฮ่องกงหรือราวๆ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวล่ะครับ ซึ่งผมเองก็เชื่อนะครับว่าภาพยนตร์ซีรีส์ชุดนี้เนี่ยจะยังคงอยู่ในใจของใครหลายคน และฉากแอคชั่นที่ไม่มีสตันท์เล่นจริงเจ็บจริงของนักแสดงอย่างเฉินหลงเนี่ยจะยังถูกพูดถึงและกลายเป็นตำนานตลอดไป ส่วนเรื่องราวที่ว่าทำไมหนังของเฉินหลงเนี่ยต้องมีคำว่าฟัดด้วย ในเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงที่นนทนันเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยเป็นผู้นำเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทย ซึ่งค่ายนี้มีเอกลักษณ์ในการตั้งชื่อหนังเฉพาะตัวอยู่แล้วนะครับ เช่นไอ้หนุ่มหมัดเมาและวิ่งสู้ฟัด ซึ่งหลังจากที่วิ่งสู้ฟัดภาคแรกเนี่ยได้ออกฉายออกไป มันก็เลยทำให้คำว่าฟัดเนี่ยติดตัวเฉินหลงไปสู่ภาพยนตร์เรื่องต่อไปของเขานั่นเองแหละครับและนี่ก็คือเรื่องราวของภาพยนตร์ชุดอย่างวิ่งสู้ฟัด ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ดูภาคไหนกันบ้าง หรือประทับใจอะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ซีรีส์นี้กันบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมายจากช่องของเรากันด้วยครับ